แล้วมาแล้วมาแล้วหนุ่มที่ไหนเนี่ยมาแล้วนะโอ้ย <laughs> โอ้ย แคปหน้าจอของวันก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเจนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วของขวัญปีใหม่ ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆงามๆนะคะ จากคุณเจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนะคะ คุณเจของเรานะ ก็คือของคุณ ฝากด้วยนะ ฝากยุทธนี้ด้วยนะคะ ฝากยุทธนี้ด้วยนะ ก็ เพิ่งทำช่องเนาะ ของคุณ ผู้บ่าวมักสำราญนะคะ ทักทายค่ะ ทักทายนะคะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยสวัสดีครับ พี่วันและทุกท่านขับรถอยู่นะครับ ไม่สะดวกพิมพ์ขอบคุณครับนะโอ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณคุณเจมากๆเลยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะ <coughs> ขอโทษค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะขอบคุณที่โยนของขวัญมาให้นะสำหรับของขวัญปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะก็ขอให้ได้เป็นล้านล้านเท่าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หน้าจอหลักของวันอะโดนล็อกนะคะ มันก็เลยมองไม่เห็นนะตอนเนี้ย มันก็เลยต้องดูในอันนี้นะคะ สวัสดีพี่พึ่งค่ะสวัสดีค่ะ ที่แน่ๆว่ายังไม่ได้จดใครเลยนะตอนนี้นะ มีบ่าวกวางใช่ไหม <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็สองก็คือแม่พังใช่ไหม ต่อไปใครเอ่ยพ่อน้องบอล แล้วก็ใครเอ่ยน้องรจนาใช่ไหม น้องรจนาบอกว่าทำขายอันนี้อยู่สวัสดีครับพี่วันอ๋ออันนี้อ่านแล้วนะ แล้วก็ของแม่พวงแก้วนะแม่พวงเอามาสองยุทธเลยขอบคุณเจ้า <coughs> ก็ทักทายกันนะคะ ขอบคุณหลายๆบ่เป็นยังปีวันอ๋อเจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า ตามนั่นเลยนะน้องรจนากับพี่วันสบายดีนะพูดเป็นภาษาทางโน้นนะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า พ่อน้องบอลก็สวัสดีพี่ว่านนะสวัสดีเช่นกันค่ะแล้วก็น้องรจนาก็โดยนะพ่อน้องบอลก็ น้องรจนาดีครับนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทักกับพ่อน้องบอลสวัสดีค่ะนะ อันนี้รู้สึกว่ามันสูงไปไหมอะทุกคน หน้าจอวันอะสูงไปไหมแม่ถามา สวัสดีแม่ถาค่ะ ยินดีต้อนรับแม่ถาอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่พึ่งด้วยทำไมไม่เห็นพี่พึ่งนะพี่พึ่งอย่านอยอย่างงอนนะ โอ้ยขอโทษค่ะพี่พึ่งโอ้ยขอโทษขอโทษพี่พึ่งนะ ยินดีต้อนรับพี่พึ่งด้วยนะคะ พี่พึ่งมาตัวเขียวขนาดนี้ไม่เห็นพี่พึ่งได้ยังไงใช่ไหมโอ้ยขอโทษค่ะพี่พึ่งมานานแล้วนะขอบคุณค่ะแล้วก็มาก็มีแม่ถาเนาะแม่ถานะคะ แม่ถาปณีนะคะ ไม่ได้เข้าห้องแม่ถากี่วันแล้วนะ2 วันละมั้งนี่ไม่ทันเลยนะทักทายแม่พวงเนอะแล้วก็เอาของแม่นมมาด้วยนะขอบคุณแม่นมเจ้าเอามานะแล้วก็เอาแม่พวงสามมาแถมแหละ <laughs> ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าเอามาทั้งหมดเลยคุณเก๊ก็ทำเองอะไรเองสวัสดีพี่ว่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้สายเปย์ของคุณเกตมาแล้วนะขับรถอยู่นะคะตอนนี้นะมาก่อนคุณเกตอีกนะเห็นไหมเห็นไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเกตนะที่แวะเวียนมาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆเลยแม่บัวก็สวัสดีแอดทำเองนะเอาพี่สาครก็มาเริ่มไล่เจ็ดเจ้าน้องวันนะโอ้ยสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีนะปีสาครเจ้าตอนนี้ได้ เก้าเลิฟแล้วเนาะโอ้ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว <coughs> สายดันคอมเมนต์นะสายให้กำลังใจนะพี่สาครของน้องๆนะ แต่ละคนก็แซวเป็นทวดแล้ว <laughs> ให้กำลังใจทุกห้องเลยนะคะขอบคุณพี่สาครค่ะพรุ่งนี้